กูรูติงยามาลต้องทำประตูมากกว่านี้ลามินยามาลครับแนวรุกวัยรุ่นของบาร์เซโลนายังทำประตูได้น้อยเกินไปตามมุมมองกูรูลูกหนังเมืองกระทิงนะครับโจเซ่มาเรมิงเกย่าครับอดีตตัวแทนนักเตะที่ผันตัวมาเป็นกูรูลูกหนังมองถึงสิ่งที่ลามินยามาลยังขาดหายไปก็คือการทำประตูทำได้น้อยกว่าควรที่จะเป็นนะครับหากพิจารณาถึงตำแหน่งการเล่นของแนวรุกวัย 17 ปีตามรายงานจากเดียริโออาร์สปอร์ตเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับยามาลนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นหลังมีส่วนช่วยให้กับบาร์เซโลนาได้จุดโทษก่อนที่ราฟินญาจะรับหน้าที่สังหารให้กับต้นสังกัดขึ้นนำไป2-1ในช่วงนาทีที่ 56 ครับจากนั้นแนวรุกวัย 17 ปีก็ยังจ่ายบอลอย่างเหนือชั้นให้กับแข้งชาวบราซิเลียนทำประตูที่ 2 ให้กับทัพอาซูกาน่าหนีห่างเป็น3-1ในช่วงนาทีที่ 74 นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกูรูลูกหนังอย่างมิงเกย่ายังติงแนวรุกวัย 17 ปีว่าควรที่จะต้องทำประตูได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับหลังยามาลทำได้เพียงแค่ 6 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ 18 เกมในซีซั่นนี้โดยกูรูลูกหนังชาวสเปนกล่าวว่าบาร์ซ่าลงเล่นไปแล้ว 70% ของการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ด้อยกว่าพวกเขาลามินยังขาดบางอย่างเขาไม่มีประตูที่ควรที่จะทำได้ยกตัวอย่างราฟินญามีมากกว่าสิ่งที่ลามินยามานั้นทำได้ดีแต่เขายังขาดบางอย่างอาเยนลอเบนเล่นในตำแหน่งเดียวกับเขายังทำประตูได้หลายประตูเพราะเขามักจะเกี่ยวบอลด้วยเท้าซ้ายของเขาแล้วก็สับไกลยิงกองหน้าควรที่จะทำประตูได้ไม่เช่นนั้นเขาจะขาดบางอย่างไปแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์ BallDeaw ครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ